มีนักฆ่า ใช่หรือไม่
楼的目标。
นี่มันหาเรื่องกันนี่หว่า
让我看看青衣的剑影。
ข้าก็อยากรู้แล้วเหมือนกันว่าเพลงดาบของท่านจะร้ายกาจอาการดีๆต้องหลบให้ถูก
สักแค่ไหน
นี่ วิทางยั่วตีนมาสักทีเถอะนายนี่อยากลองเพลงดาบล่องนภาของข้าใช่ไหม ที่หลบแน่ไม่ได้กินฉันหรอกนะ เชื่อเชื่อเชื่อ เชื่อ เพลงดาบล่องนภา นาคาอัคนีบาลทะยานฟ้า โปรดสวมหูฟังเพื่อจะได้รับประสบการณ์ในการเล่นเกมที่ดีที่สุดนะครับ โอ้ให้เยอะสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Code Name D นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Green Glass นะครับผม โดยเกมนี้ก็เป็นเกมแนวผจญภัยเนื้อเรื่องนะครับผม ซึ่งมีภาพที่ค่อนข้างสวยสดงดงาม มีการเล่น gameplay แล้วก็มีการไขปริศนาต่างๆนะครับผม โดยลิงก์โหลดเกมนี้ผมจะแปะไว้ตรงใต้ล่างคลิปนะครับผม เกมนี้น่าเสียดายอย่างหนึ่งคือยังไม่มีซับอังกฤษนะครับผม ยังไม่มีซับอิงนั่นเอง แต่ว่าผมจะพยายามแปลเนื้อเรื่องให้ทุกคนเข้าใจมากที่สุดนะผม เกมนี้ก็จะเป็นเกมแนวซีรีส์ยาวของช่อง Code Name D นะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะติดตามกันจนจบซีรีส์นะครับ ก็ถ้ามีการแปลที่ผิดพลาดประการใด กับผมนาย Datashi ก็ขออภัยในณที่นี้ด้วยนะครับผม เพื่อไม่เป็นการไม่เสียเวลานะครับผม เดี๋ยวเราไปเริ่มที่ตัวเกมกันเลยดีกว่านะครับ Let's go ในคืนที่ฝนตกหนัก เกิดการสังหารขึ้น มันจะมีการบุกรุก เกิดการฆ่าฟันเกิดขึ้นนะผม อันนี้คือพระเอกของเราใช่ไหม นี่ปล่อยผมยาว เท่ไม่หยอกนะเนี่ยเรา
我觉得你和他们不一样。
ข้าว่าเจ้าแตกต่างจากพวกข้างนอกนั่น
如果你想救他，
ถ้าเจ้าต้องการ
就自己去救。
ข้าขอสัญญา
记住，你是比所有人都特别的青衣。
ข้าจะถอยให้เจ้าครึ่งก้าว ชิงยี่
青衣。
นี่นางเอกเรานี่นะ ชิงยี่ เรียบร้อย แต่เดี๋ยวเปิดมานางเอกตายวะเนี่ย ฮัลโหล ไม่ตายมั้ง ไม่ตายใช่ไหม เอกเดินโซซัสโซเซผม เดินมาเจอ อ่านางเอก น่าจะไม่เป็นไรนะผมไม่มีเลือดนะ น่าจะแค่สลบไป แทงแทงแทงไป โอ้แม่นาง เจ้าไม่เป็นอะไรแล้ว สบายใจได้ เดี๋ยวข้าจะปกป้องเจ้าจากนี้เอง อยู่น้ำตาก็ไหล ไม่เป็นไร ข้าจะปกป้องเจ้าให้ได้ นี่อย่างเท่ อันนี้เราพูดเอง มีใครบางคนอยู่บนต้นไม้ล่ะ ยิ้ม <laughs> ทำไมต้องขำกันวะ ฮัลโหล ชั่วร้ายมาก มา เริ่มเกมกันเลยดีกว่า กดค้างเพื่อเดินไปหานะ บทที่หนึ่ง ธารเยือกแข็ง
你真的
จริงอย่างนั้นหรือ
什么都不记得了吗？
ที่เจ้าจำอะไรไม่ได้เลยน่ะ
嗯，头很重，
ใช่ หัวข้ามันหนักมาก
过去的事情想不起来，
ข้าจำอดีตอะไรไม่ได้เลย
但我记得
แต่ที่ข้าจำได้
我全家被灭门，
คือครอบครัวของข้าถูกทำลาย
而你
และท่านก็เป็นคนช่วยข้าไว้
救了我。
我会救你，
ข้าจะช่วยเจ้าเอง
请你相信我，
ได้โปรดเชื่อมั่นในตัวข้าไม่ว่าข้าจะทำอะไรก็ตาม
不管我做了什么，我都是为了救你。
ข้าพร้อมที่ช่วยเจ้าเสมอ
我信你，
ข้าเชื่อในตัวท่าน
哪怕在那人接近我的时候，
แม้ว่าคนคนนั้นจะไล่ตามข้าจนเจอ
我都相信着
ข้าก็เชื่อว่า
你会打败他，
ท่านจะชนะเขาและช่วยเหลือข้าได้อย่างแน่นอน
来救我。很抱歉，我记不得你和我的关系，
ข้าขอโทษที่ข้าจำไม่ได้ว่าข้ากับท่านมีความสัมพันธ์กันเยี่ยงไร
但我知道你是我最值得信赖的人。
แต่ข้ารู้ว่าท่าน ท่านเป็นคนที่ข้าสามารถเชื่อใจได้มากที่สุด โอ้ยยาวอ่ะอ่านไม่ทัน เดินไปข้างหน้าพาเธอไปขึ้นมา ก็ถ้าผิดพลาดประทานอะไรก็ขออภัยนะที่นี้นะผม มันไม่มีซับอิงเลย
有点头晕。
ข้ารู้สึกเวียนหัวนิดหน่อย
我抱你上马，你身体很弱，
ข้าจะกอดเจ้าไว้บนหลังม้า ร่างกายของเจ้าอ่อนแอมาก
现在
ตอนนี้
还是多依赖我一点。
ก็พึ่งพาข้าสักหน่อยเถอะนะ ฮี่กอดบนหลังม้า
看起来你很了解我，
ดูเหมือนว่าท่านกับข้าจะรู้จักเป็นอย่างดีสินะ
你到底是我什么人？
ท่านเป็นอะไรกับข้างั้นเหรอ
我不是你什么人，
ถึงแม้ว่าข้าจะไม่เกี่ยวข้องกับเจ้าหรือไม่ก็ตาม
但我会救你。我们会离开这里，
ยังไงข้าก็ช่วยเจ้าอยู่ดี
去云顶雪山，
เราจะออกไปจากที่นี่และมุ่งหน้าไปที่หุบเขา
那里有能救你的冰山雪莲。
หยุนติงซึ่งที่นั่นจะมีดอกบัวหิมะภูเขา ซึ่งสามารถช่วยเจ้าได้ โอ้ไม่ทัน อ่านไม่ทัน น่าจะแปลได้ครบถ้วนมั้ง เร็วมากเลยซับ โอเค ทำให้นางเดินมา วิ่ง รู้สึกท่าวิ่งมันยังแข็งๆอยู่นะ อุ้ยกระตุกกระตุก frame rate ตกนิดหน่อย โอเค เขาบอกว่าให้กดมือขวาเพื่อเลื่อนนะผม ปรับมุมกล้อง ว้าว สวยใช้ได้เลยนะเนี่ย เดินไป ต้นไม้อยู่
这枯树，
ซากต้นไม้ที่ตายแล้ว
马能跳过去吗？
ม้าของท่านสามารถกระโดดข้ามไปได้หรือไม่
等我劈开它。
ข้าว่าคงต้องตัดมันออกไปนะ ฟัน อืม นี่กระบี่เรือระเบิด <laughs> ตัดไม้กระเด็นอะไรขนาดนั้นฮัลโหล
这周围有些药草，
มีแสงบางอย่างอยู่ มีสมุนไพรอยู่แถวนี้
你身子弱，
ร่างกายของเจ้าอ่อนแอมาก
要用药养着。
ข้าจะใช้มันช่วยรักษาเจ้าเดี๋ยวนี้ ลงมาจากหลังม้าแล้วไปที่แสงไฟเพื่อเก็บสมุนไพร นี่ สมุนไพรตามหมอเสงมั้ยเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ โอเคเก็บเรียบร้อย
药准备好了，
ยาพร้อมแล้วเจ้าสามารถดื่มได้เลยหืม
你服下吧。
อันนี้แค่เก็บนะยังไม่ได้ปลดอะไรนะเรา ใจเย็นนะ
舒服些了吧？
โอ้มาเป็นแก้วเลย
嗯，
อาการเจ้าเป็นอย่างไรบ้าง
感觉好一些了，
อืม ข้ารู้สึกดีขึ้นแล้วแต่เหมือนว่าข้าจะจำอะไรบางอย่างได้นะ
而且我好像能记起一些往事了。
我扶你上马，继续前行吧。
ข้าพยุงเจ้าขึ้นบนหลังม้าและเดินทางไปต่อ
沿路可以找到更多这种草药。
ข้าจะเก็บสมุนไพรระหว่างทางเพื่อช่วยรักษาเจ้าเอง อ่านไม่ทันนะ <laughs> บางทีเมคบ้างนะครับผม อ่านไม่ทันจริงๆอ่ะ แต่ผมจะทำซับไปแล้วกัน ใครไม่ทันก็พยายามกดซับดูนะผม ไม่ทันไม่ทันไม่ทันจริง ซับไวมากเลย
这里很像记忆中的画面，
โอเค เหมือนว่าภาพในความทรงจำของข้า
可以牵我过去看看吗？
ท่านช่วยเดินทางไปใกล้กว่านี้ได้หรือไม่ โอเค เหมือนนางเอกจะจำอะไรบางอย่างให้เราไปที่ใกล้ๆรูปภาพที่ขึ้นมานะ
雪晴林深，日光寒，
โอเค ในป่าชิวฉิง
铁甲银枪
ซึ่งอยู่ไกลจากดวงอาทิตย์และหนาวเย็น
满风霜。
มีเกราะเหล็ก
记忆中
และปืนสีเงิน
有一个高大的身躯，
ในความทรงจำของข้ามีชายร่างสูงใหญ่ได้นำทหาร
率领千军万马，穿过苍茫树林，
มานับพันเข้าที่ป่า
越过寒冷冰原。
และข้ามทุ่งน้ำแข็งที่หนาวเย็นนี้
那是我的家人吗？
นั่นคือครอบครัวของข้าอย่างนั้นเหรอ
是你的父亲吧？
ชายสูงใหญ่คือพ่อเจ้าเหรอ
父亲，
ในคืนนั้นมีฝนตกหนัก
那个雨夜，
ข้าจำได้ว่ามีชายชราคนหนึ่ง
死在我面前的老人，
ได้ตายไปต่อหน้าต่อตาข้า
就是他。
别担心，
ตอนนี้เจ้าไม่ต้องห่วง
我会保护你。
ข้าสัญญาว่าจะปกป้องเจ้าเอง โอเค เคลียร์ บทที่หนึ่งเหรอ ใช่ไหม
或许，
มันจะเซฟได้นะ
这些回忆中的画面
บางทีภาพในความทรงจำเหล่านี้อาจจะช่วยฉัน
可以帮助我恢复曾经的记忆。
หรือฟื้นความทรงจำในอดีตของฉันกลับมาก็เป็นไปได้
嗯，我会带你去寻找这些回忆。
ได้ข้าจะพาเจ้าไปตามหาความทรงจำเหล่านี้เอง
只是，
เพียงแต่
你似乎有些为难。
ท่านดูเขินอายเล็กน้อยนะ
没，
เออ
我扶你上马吧。
เราเดินทางกันต่อเถอะ ภาพความทรงจำอาจจะมีอยู่อีก
或许下一个回忆中的画面
ไม่ไกลจากนี้ก็เป็นไปได้
就在不远处。
<laughs> ทำไมไม่ได้เขินอายวะ งง โอเค เรามาดูที่เมนูทางซ้ายบนนะ ก็เดี๋ยวเราไปที่ setting ก่อน กราฟิก เออ มีปรับแค่นี้ฮะ ก็ตามที่เขาตั้งไว้แล้วกัน แล้วก็มีถ่ายรูป ใช่ไหม กล้อง โอเค ก็มีปรับฟิลเตอร์ นิดๆหน่อยๆ ไม่สวยเลย <laughs> แบบเดิมดีละ แล้วก็มีซูมเข้าซูมออกสินะ โอเค ถ่ายสักรูปหนึ่งมา แชะ โอเค ปิดปิด พอ มา ประมาณนี้แล้วกัน ไปต่อดีกว่า อันนี้เราอยู่บนธารน้ำแข็งนะผมก็พยายามเดินช้าๆแล้วกัน ผมกลัวว่าพื้นมันจะแตก เราใช้หลักความเป็นจริงนะ เราจะไม่วิ่ง ด้วยน้ำหนักของม้ากับคนสองคนเนี่ย ในธารน้ำแข็งเนี่ยอันตรายมากเลย ก็พยายามเดินค่อยๆเดินไป เจ้าหนาวหรือไม่นะ เดี๋ยวข้าจะกอดเจ้าไว้เอง <laughs> รู้สึกคิดอะไรไม่ค่อยดีเลย อันนี้สมุนไพร โอเค เก็บมา พามาลง บอกเลยว่า ใครทำยาไปขนาดนี้วะ การรวบรวมสมุนไพรเพื่อสะสม และให้บริโภคจะช่วยให้โมลี่มีอาการดีขึ้น เมื่อมีอาการดีขึ้นแล้ว โมลี่จะมีพฤติกรรมและท่าทางที่เปลี่ยนไป เมื่อมีอาการดีขึ้นจะปลดล็อกการกระทำแบบใหม่ของม้า และโมลี่มีโอกาสกระตุ้น ในการสุ่มแบบใหม่ อะไรทุกอย่างน่าจะประมาณนั้น ก็คือยิ่งอาการดีขึ้นก็ จะปลดล็อกพฤติกรรมแปลกๆใหม่ๆสินะ โอเค วิ่งละเสียเวลา <laughs> เมื่อกี้ยังบอกจะเดินอยู่เลย ไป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  ผมกระตุกบ้าง มี frame rate กระตุกบ้างนิดนึงนะครับผม ผมว่าเกมนี้ถ้ามือถือไม่ค่อยแรงก็ ค่อนข้างเล่นยากนะผมว่า ขนาดผม ว่าเครื่องแรงนะ ก็ยังกระตุกนิดๆหน่อยๆ frame rate ตกบ้าง โอเค แพร อยู่ไกลจัง
这浮冰太危险，
ธารน้ำแข็งที่ลอยอยู่ตรงนั้นอันตรายเกินไป
我独自跳过去，把竹筏划回来，
เดี๋ยวข้าจะข้ามไปเอาแพเอง
在这里等我，
เจ้ารอข้าที่นี่เดี๋ยวข้าจะกลับมารับทั้งเจ้าและม้าเอง
我会回来接你和马一起上竹筏。
โอเค ภารกิจ ไปเอาเรือ <laughs> โดดข้ามแบบวิชาตัวเบา ปึ้ม โดดต่อเนื่องไม่ได้หรอแบบ จึ๊ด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 ถึง ถึง ถึงไอ้นี่เลย โอเค เดินไป เดินไป ระวังล่วง ระวังล่วง ระวัง จะล่วงไหม โอเค เก็บใบพาย ว่าย ติด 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 โอเค เลี้ยว โอเค ท่านผู้โดยสาร เดี๋ยวรออีกสักครู่ ทางแพของเรากำลังใกล้สู่ชานชาลาแล้ว ไม่ใช่ <laughs> โอเค จอดได้สวยงามวะเนี่ยเราเนี่ย โอ้โห ผู้เล่นพรสวรรค์เนี่ยเรา <laughs> มามา โอเค จูงไปทั้งคนทั้งม้าได้เลยไหม พี่จะไปหลายรอบ โอเค ได้ได้ได้ ได้ปะ ขึ้นไหม โอเคได้ โอเค เดินเดินเดิน เอาแม่นางลงมาก่อน เอาไม่ใช่ขี่ลงลงมาลงมา จะเอาแม่นางลงมา ไม่ใช่ขึ้นไป โอเค ตำแหน่งเป้าหมายถูกล็อกโดยโมลี่และม้า ก็คือไม่ให้ขยับสินะ ดีละ เดี๋ยวล่วงนะ <laughs> เฮ้ยไม่อยู่นิ่งๆนี่ล่วงไม่รู้เป็น เก็บไป กราฟิกสวยมากนะผมว่าสวยค่อนข้างสวยมากๆเลย ขนาดเป็นเกมที่ค่อนข้างเก่าอะ ประมาณ สองสาม ปีแล้วผมไม่แน่ใจเหมือนกัน พอดีผมเพิ่งไปเจอมาแล้วก็รู้สึกว่า ยังไม่ค่อยมีคนไทยทำซีรีส์เกมนี้เท่าไหร่ผมก็เลยว่า เออเราสนใจนะว่าลองทำดีกว่าว่าเนื้อเรื่องก็ค่อนข้างโอเคครับผมภาพก็สวยใช้ได้ ส่วนระบบการต่อสู้ผมก็ไปแอบดูสปอยสปอยมาบ้างแล้วก็ เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้ว ก็จะเป็นแนวคล้ายๆเหมือน เขาเรียกว่าอะไร Battle and Slash นะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็คือแบบหลบไคโจมตีหลบไคโจมตีอะไรประมาณนั้น คล้ายๆอารมณ์ประมาณ Genshin Impact ผมว่ามันมีเสน่ห์อย่างนะ นี่พาแม่นางคนสวยล่อง เรือผ่าน ต้นซากุระใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกัน โอเค บทที่สอง ป่าแห่งการตื่น
不知不觉，
ทิวทัศน์ทั้งสองข้างกลายเป็นสีเขียวชอุ่มโดยที่ไม่รู้ตัว
两岸的景色已经葱郁起来，不似之前那般苍凉。
ช่างไม่แตกต่างจากสมัยก่อนเลย
嗯，我们再向前划一段，
อืม เดี๋ยวเราจะขึ้นฝั่งจากข้างหน้าตรงนี้นะ
就可以靠岸了。
โอเค ได้เวลาขึ้นฝั่งละ แสดงว่าพายมาไกลเหมือนกันนะ จากน้ำแข็งกันแบบ พื้นที่ลุ่มแบบไม่มีน้ำแข็งสักหยดเลย โอเค เอาติดติดติดคือ เฟรมเลยกระตุก <laughs> เฟรมเลยกระตุกนิดๆหน่อยๆติดคือติดคือติดคือ โอเค เทียบท่า โอเค ลงมาละ โอเค ขึ้นไปขึ้นไป ไม่ใช่ ไม่ใช่เอาเธอลงมา ไม่ เอาเธอขึ้นไปก่อน ใจเย็นๆ อ่า แม่นางขึ้นไปก่อนครับผม พลาดจัด อ่า แล้วก็ขึ้นไป ปุ่มมันคล้ายๆกันอ่ะ บางทีก็สับสนอยู่ โอเค ค่อยๆเดิน มีสะพานอยู่ ค่อยๆเดินกัน ไม่อยากตกสะพาน ไม่มีตกสะพานหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่ากลัวๆ โอเค มันจะมีภาพความทรงจำนะผม เดี๋ยวเราไปรับอีกฝั่งหนึ่ง ถ้าตามความเป็นจริงเราไปรับฝั่งนู้นนางเอกน่าจะตก โอเค จูงไป จูงเธอไป โอ ใช้คำว่าจูงนี่แปลกๆเลยข้าจำได้ว่าครั้งหนึ่ง
我想起来了，有一次，我站在竹林里，
ข้าเคยยืนอยู่ตรงนี้แล้วเฝ้าดูท่าน
远远看着你站在竹桥上，
ยืนอยู่บนสะพานไม้ไผ่แห่งนี้
你手上握着剑，
ท่านกำลังถือกระบี่อยู่ในมือและมีเลือดหยดออกมา
剑上滴着血，但不知道为什么，
แต่ไม่รู้ทำไมข้าไม่รู้สึกหวาดกลัวท่านเลยแม้แต่น้อย
我并不害怕。
我是个刺客，
ข้าเป็นนักฆ่า
我的剑上有血，
การที่มีเลือดติดอยู่ในกระบี่ก็ถือเป็นเรื่องปกติสำหรับข้า
很正常。
出剑就会见血，
ท่านอาจจะเห็นเลือด
但出剑有时候
เป็นปกติที่อยู่ในกระบี่ของท่านแต่บางครั้งมันก็เพื่อที่ท่านจะช่วยเหลือ
也是为了保护别人。
那一次，
ใครสักคนไม่ใช่หรือ
你也说了同样的话。
ในครั้งนั้นเจ้าก็พูดแบบนี้
不过，我是刺客，
แต่ไม่ใช่ ข้าเป็นนักฆ่า
我并不是为了保护别人拔剑的。
และข้าไม่ได้ใช้กระบี่เพื่อปกป้องใคร
你唯一可以相信的是，
มีเพียงสิ่งเดียวที่เจ้าจะเชื่อข้าได้ในตอนนี้
我会保护你，
คือข้าจะปกป้องเจ้า
直到你服下冰山雪莲。
จนกว่าเราจะได้ดอกบัวหิมะกัน อ่านไม่ค่อยทันอ่ะ จะแรปแล้วเนี่ย ฮัลโหล เปลี่ยนไวมากเลย โอเค พานางกลับขึ้นไป อ่า แล้วเราก็ขึ้นไปต่อ โอเค ออกเดินทาง อาการของเจ้าเป็นอย่างไรบ้าง เจ้าหนาวหรือไม่น่ะ ต้องการให้ข้ากอดหรือไม่ นี่ สุภาพบุรุษสุดๆ ไม่ได้แตะอ่างนะ <laughs> โอเค วิ่งไป วิ่งไป เดี๋ยวช้า เดี๋ยวช้า โอเค อ่ะ เปลี่ยนบ้างดีกว่า เดี๋ยวไปจูง ชึบ เจอสมุนไพร ตาหมอส่ง ส่งติ่ง ไม่ใช่ <laughs> ส่งยี่ ส่งยี่ รู้สึกพระเอกชื่อส่งยี่ น่าจะ มาเดี๋ยวข้าป้อน ให้เจ้านะ ดื่มเยอะๆนะ ของข้าเอง ระดับการรักษาสุขภาพที่รับการปรับปรุง อัตราการลดโรคสมุนไพรในปัจจุบัน สามต่อสิบเก้า การใช้สมุนไพรอีกหนึ่งครั้ง จะปลดล็อกการกระทำบางอย่าง โอเค โอเค ไปต่อ เดี๋ยวเราหา เดี๋ยวเขาหาว่าเราจะอ่านกันไป เราจะลงมาจูงบ้าง อะไรบ้าง โอเค คัตซีน อืม มีนักฆ่า ใช่หรือไม่ ถือดาบแล้วเดินมา ไอ้นี่ท่าทางแปลกๆ
青衣楼是江湖中最强的刺客组织。
หอคอยซิ่งยี่เป็นองค์กรนักฆ่าที่แข็งแกร่งที่สุด
青衣
ซิ่งยี่คือนักฆ่าที่แข็งแกร่งที่สุดในหอคอย
是青衣楼最好的剑客，
แต่ตอนนี้เขากลับกลายเป็นเป้าหมายของคอยซะเองนี่
哼，却成为了青衣楼的目标。
นี่มันหาเรื่องกันนี่หว่า
让我看看青衣的剑有多快。
ข้าก็อยากรู้แล้วเหมือนกันว่าเพลงดาบของท่านจะร้ายกาจสักแค่ไหน โอเค เริ่ม บางทีก็เร็วนะพวก
凡剑招必有破绽，
ทุกย่างก้าวจะมีข้อบกพร่อง
看准时机闪避，
ให้เรามองให้ออกและหลบในช่วงเวลาที่ข้อบกพร่องนั้น
诱出破绽。
โอเค และหลบอย่างสวยงาม
闪避，诱出敌人破绽后
เมื่อหลบการโจมตีจากจุดบกพร่องของศัตรูให้ทำการโจมตีสวนกลับชั่ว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 โอ้โหอย่างเท่
发动反攻。对方会格挡我的剑招，
ศัตรูจะต้องขัดขวางการเคลื่อนไหวจากโจมตีของเรา
需以凌厉剑招持续攻击。
เราต้องใช้การโจมตีที่รุนแรงและโจมตีอย่างต่อเนื่อง โอเค อันนี้เป็นแบบการสอนพื้นฐาน
剑意已满，可以发动必杀，
เมื่อเจตนาดาบเต็มจะสามารถสังหารศัตรูได้ในการโจมตีที่รุนแรงขึ้น
重创对手。闪避、普攻
การหลบหลีกจะช่วยเพิ่มเกจในการสะสม
可积攒剑意。
เจตนาของดาบเหมือนกัน โอเคเดี๋ยวถ้าไม่ตายละอุ้ยโคตรเท่
招式已被看破，继续强攻易被反打，
หลบ เมื่อมองเห็นการเคลื่อนไหวศัตรูแล้วอย่าถอยหนี ให้หลบและสวนการโจมตีไปกับศัตรูก่อน
不若暂且后退，先闪避敌人的反攻。
และโจมตีด้วยการโจมตีต่อเนื่อง โอเค สามารถเคาน์เตอร์ได้ โอ้ ไม่ทันไม่ทัน เฮ้ยเฮ้ยพลาดพลาด เรียบร้อย เออ ไม่ อื้อหือ โอเค ดีนะบทฝึกซ้อม เอาไว้เอาไว้เชื่อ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 โอเคสวยงามเชื่อชึบชึบชึบชอบอยากลองลิ้มรสเพลงดาบล่องน้ำผาข้าหรือไม่ วิพลาดเรียบร้อย โดนอีกแล้ว เชื่อ โอเค มันจะพอจับจุดได้ละ
招式被闪躲时，继续强攻
เมื่อหลบการโจมตีได้แล้ว
将触发敌方必杀。
สามารถโจมตีต่อเนื่องเพื่อสังหารศัตรูลงได้
此时不若暂缓攻势，
โอเค
先闪避敌人的反攻。
คิดว่าเริ่มจับทางแนวทางอีกฝ่ายถูกแล้ว ต้องดูอาการดีๆ ต้องหลบให้ถูก นี่ วิทาแม่งยั่วตีน มาสักทีเถอะ นายนี่อยากลองเพลงดาบล่องนภาของข้าใช่ไหม ที่หลบแน่ ไม่ได้กินฉันหรอกนะ เชื่อ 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 เพลงดาบล่องนภา นาคาอัคนีบาตยานฟ้า โอเค สวยงาม เลท่อ ฟัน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  เชื่อฟัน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  เฮ้ยหลบหลบหลบนี่ ไม่ได้กินฉันหรอกนะ เกิดการเรียนรู้ นี่ หลบ นายจะหนีไปไหน หนีไปไหนน่ะ ไม่รอดหรอกนะ ชึบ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  อุ้ย หลบ นี่แน่ ไม่ได้กินหรอก ต่อไป ต่อไปวิชาลับ เพลงดาบล่องนภา นาคานพเก้า เชื่อ นี่ เลท่อ กลายเป็นเคนชินใช่เหรอ เอื้อ ไม่นะ ช่างไร้กาจยิ่งนัก
剑恨凌厉，
ข้าจะไม่ได้ตามพวกท่านอีกแล้ว
但不再有夺命之风。
เราเล่นมา ยี่สิบ นาทีแล้วเลยนี่ สำหรับ part ที่หนึ่ง ผมก็ขอจบไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราค่อยไปต่อ part ที่สองในคลิปใหม่นะครับ อ่า เก็บดาบ สำหรับใครที่ชอบนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Code Name D ด้วยนะผม มีอะไรพูดไหม
赤木关无命已经现身，
เจ้าหน้าที่นิรนามปรากฏตัวแล้ว
缺乏战意的青衣，哼，
ชิงยี่ ตอนนี้เจ้าน่ะขาดจิตวิญญาณแห่งการฆ่าไป
不是他的对手。
เจ้าน่ะไม่ใช่คู่สู้ของเขาหรอก โปรดติดตามตอนต่อไป